ได้ไหมคะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลป่าเข้าทุกท่านค่ะ ดิฉัน น้องเอม ชวรัตน์ บัวภักดี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนเรศวร อายุ 23 ปีค่ะ อุตรดิตถ์แอร์เซอร์วิสส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนะคะน้องเอมชวรัตน์ภูภักดีนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข9นะคะรักนะคะหรือว่าชอบน้องเอมนะคะเรียนเชิญซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจได้นะคะคุณสามารถตัดสินได้นะคะกับรางวัลพิเศษเพื่อที่จะให้สาวงามนะคะเข้ารอบไป5คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะ30 บาทเท่านั้นเองค่ะกับดอกไม้ของเราค่ะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเลยนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข10นางสาวเพชรดาบ้านท่าเสาหรือว่าน้องลดานะคะแชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดอันนี้ไม่ต้องสืบเลยเพชรดาบ้านท่าเสาใช่บ้านอยู่ท่าเสาหรือเปล่าคะสวยหวานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาฟังเธอแนะนำตัวกันเลยค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมอนไม้ทุกคนทุกท่าน ดิฉัน เพชรลดาบ้านท่าเสา ร้านแชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์ส่งเข้าประกวด วันนี้เป็นวันการประกวดมิธิดาดวงดี ดิฉันมีความยินดีและดีใจและเต็มใจอย่างยิ่ง ที่มีส่วนร่วมในการทำบุญให้กับวัดหมอนไม้ เพื่อสืบสานและต่อยอดประเพณีอันดีงามของวัดหมอนไม้ สุดท้ายนี้ดิฉันมีคำคมเล็กๆน้อยๆที่อยากจะฝากไว้ จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่ จะชายจริงหรือหญิงแท้ก็ไม่สน จะเกิดเป็นอะไรก็ได้ตามใจตน ค่าของคนไม่ได้วัดที่เพศใด ตำแหน่งจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลข10นะคะน้องลดาบ้านท่าเสานั่นเองค่ะรักนะคะหมายเลข10อยากให้หมายเลข10เข้ารอบนะคะสามารถซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจนะคะให้กับสาวงามได้นะคะ30 บาทเท่านั้นเองค่ะสวยหวานมากเลยนะคะลูกหลานชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมาร่วมประกวดในครั้งนี้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข10ค่ะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปเลยนะคะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข11นางสาวแสงตะวันสุริยวงศ์ณเชียงใหม่หรือว่าน้องปูเป้ค่ะสวยมากเลยนะคะนึกว่านาตาลีสุกิอุระหวานมากจริงๆค่ะเดี๋ยวฟังเธอแนะนำตัวเลยนะคะไม่จำกัดเวลาสามารถพูดได้เลยค่ะไม่จำกัดเวลาค่ะ
นมัสการหลวงพ่อสำริดอันศักดิ์สิทธิ์นมัสการพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดหมอนไม้และสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมการประกวดธิดาดวงดีในวันนี้ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 นางสาวแสงตะวันสุริยวงศ์ณเชียงใหม่ หรือคุณครูปูเป้ปัจจุบันนะคะคุณครูปูเป้รับราชการครูสอนวิชาภาษาเกาหลีณโรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ค่ะ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาเกาหลีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรและระดับปริญญาโทสาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูเป้ก็ต้องขอขอบพระคุณป้าเล็กและทีมงานที่จัดงานดีๆขึ้นมาในวันนี้เพื่อให้เราชาว LGBTQ+ ได้แสดงความสามารถไม่ว่าคุณจะอายุเพศสีผิวหรือคุณเป็นสาวประเภทไหนคุณก็สามารถมายืนแสดงความรู้ความสามารถณเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ได้ค่ะและที่สำคัญไปไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีโรงเรียนกวดวิชาโรจนบัณฑิตหรือฮั่นหลินค่ะที่นี่นะคะเราสอนภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลีภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ค่ะถ้าทุกท่านอยากจะส่งเสริมด้านภาษาให้กับลูกหลานและทุกๆคนสามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนกวดวิชาโรจนบัณฑิตฮั่นหลินค่ะ และปีนี้นะคะนักเรียนที่เรียนกับสถาบันของครูเป้ก็สามารถสอบติดห้องเรียนพิเศษ SETMR โรงเรียนอุตรดิตถ์โรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณี 100% ค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอกำลังใจให้ครูเป้หน้ามนคนสวยขอพวงมาลัยให้เต็มแขนคะแนนให้เต็มร้อยให้กับสาวน้อยหน้ามนคนน้อยประสบการณ์คนนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องปูเป้นะคะแสงตะวันสุริยวงศ์ณเชียงใหม่พอบอกว่าไม่จับเวลาเธอพูดจนครบเลยจริงๆค่ะขอดอกไม้ให้เธอด้วยนะคะรักครูปูเป้นะคะหรือว่าบุตรหลานของท่านนะคะเรียนอยู่กับคุณครูนะคะซื้อดอกไม้ให้หน่อยเดี๋ยวคุณครูให้คะแนนพิเศษนะคะต้องบอกว่าคุณครูยืนรอรับดอกไม้นิดนึงค่ะ ค่ะและผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปค่ะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 นางสาวนารีรัตน์เพชรงามหรือว่าน้องพลอยค่ะ เรียนเชิญแนะนำตัวได้เลยนะคะน้องพลอยอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ จังหวัดแพร่เดินทางข้ามเขาพึงมาเลยนะคะเพื่อที่จะมาร่วมบุญนะคะกับการประกวดธิดาดวงดีณวัดหมอนไม้แห่งนี้เดินทางมานะคะทั้งแพร่พิษณุโลกนะคะจากอีสานก็มีจากเชียงใหม่ก็มานะคะ เรียนเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข12ค่ะ
ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายให้ประสบพบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงขอให้สวย ได้ผัวรวย กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่น่ารัก สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 น้องพลอยค่ะ นารีรัตน์เพชรงาม เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ จะได้แล้วพลอยขอกำลังแห่งเชียร์แห่งใจ ไข่ปรบมือให้พลอยก็ขอให้รำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลตีหนึ่งนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลข12นะคะน้องพลอยค่ะและก็เรียนเชิญนะคะผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข13นะคะนางสาววิชิตาอิ่มชาลีหรือว่าน้องนาเดียค่ะเรียนเชิญขึ้นมานะคะแนะนำตัวว่าเดินทางมาจากที่ไหนนะคะชื่อเสียงเรียงนามอะไรเสียงจะไพเราะขนาดไหนนะคะเรียนเชิญได้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข13ค่ะ
กราบนมัสการ หลวงพ่อ วัดหมอนไม้นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมอนไม้ทุกคน ดิฉันวิชิตาอิ่มชาลีค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยสอนวิชานาฏศิลป์อยู่โรงเรียนพนมมาศพิทยากรนะคะ และวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจ และยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐหรือทางเอกชนและชุมชนนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้สาวประเภท2อย่างพวกเราได้มีเวทีแสดงศักยภาพได้อย่างถูกต้อง และวันนี้นะคะธิดาดวงดีไม่รู้ว่าใครจะดวงดีหรือดวงไม่ดี แต่วันนี้ดิฉันก็ขอมาทำบุญ และก็ขอให้ส่งผลบุญนี้ส่งให้ดิฉันเข้ารอบด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลข13นะคะต้องบอกว่าเธอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวค่ะต้องบอกว่า ดวงร้อยนะคะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกต้องแล้วค่ะเดินออกมายิ้มหวานสวยๆอย่างเดียวไม่ได้เข้ารอบนอกจากนะคะท่านผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินซื้อดอกไม้ให้เธอนะคะเข้ารอบ5คนสุดท้ายอัตโนมัติเพียงแค่1ที่เท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้รับนะคะในส่วนของตำแหน่งนั้นไปค่ะและผู้เข้าประกวดท่านต่อไปกับผู้เข้าประกวดหมายเลข14นะคะนางสาวนิชาพัฒน์จันประดิษฐ์หรือว่าน้องนิชานั่นเองค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะออกมาแนะนำตัวว่า ชื่อเสียงเรียงนามนะคะเดินทางมาจากที่ไหน เรียนเชิญได้เลยค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานวัดหม่อนไม้ในค่ำคืนนี้ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 น้องนิชา นิชาพัฒน์จันทรประดิษฐ์ เดินทางมาจากอำเภอลับแล วันนี้ภูมิใจมากค่ะ ที่มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีในร่วมทำบุญกับทางวัดหม่อนไม้ ในค่ำคืนนี้นะคะ น้องนิชาได้สวมใส่ผ้าทอของอำเภอลับแลมาในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ฝากช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องนิชาสาวสวยหน้ามนต์คนนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับหมายเลข 14 น้องนิชา นิชาพัฒน์จันทรประดิษฐ์ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข14น้องนิชานะคะนิชาพัฒน์จันทรประดิษฐ์นะคะสามารถซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข14ได้นะคะเรียนเชิญได้30 บาทเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งผู้เข้าประกวดหมายเลข15ผู้เข้าประกวดหมายเลข15นะคะเดินออกมาแล้วโอ้โหชื่อยาวมากนะคะแนะนำตัวเองเลยได้ไหมอ่านน่าจะไม่ได้นะคะน่าจะไม่เสร็จภายในคืนนี้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข5เรียกสั้นๆว่าน้องโสเดี๋ยวให้เธอนะคะแนะนำตัวของเธอเองเพราะว่าชื่อยาวมากชื่อนามสกุลยาวเหยียดเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ เรียนท่านคณะผู้จัดงานและกราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสของวัดหม่อนไม้ด้วยนะคะ ดิฉันค่ะ รองศาสตราจารย์ดรนักโทษชาย โส ไม่ใช่โสโครกนะคะ แต่เป็นสุริยานะคะวชระพานิชภูสิทธิ์มหาริยาโยธินค่ะ วันนี้เนี่ยน้องโสรู้สึกเป็นเกียรติและก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มายืนบนเวทีอันทรงคุณค่าแห่งนี้ เพราะเวทีแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงเวทีที่ได้ดวงดีธรรมดา แต่มันคือเวทีแห่งโอกาสค่ะ โอกาสที่พวกเราจะได้ก้าวขึ้นมาทำตามความฝันและทำตามสิ่งที่พวกเราอยากทำค่ะ น้องโสก็ต้องขอกล่าวขอบคุณไปยังคณะผู้จัดงานทุกท่านค่ะ และขอบคุณวัดหม่อนไม้ด้วย ที่ทุกท่านได้ร่วมแรงกายแรงใจสร้างงานนี้ขึ้นมาค่ะ น้องโสซึ้งใจอย่างใจจริงเลยละค่ะ และสุดท้ายนี้น้องโสนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยหน้ามนต์คนฟันเหลืองคนนี้ด้วยนะคะ หากไม่ปรบมือหรือร้องกรี๊ดให้โห่ไล่กันก็ยังดีขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องโสค่ะโอ้โหแนะนำตัวน่ารักสักขนาดนี้ซื้อดอกไม้เป็นกำลังใจให้เธอหน่อยนะคะ30 บาทเองค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข15ชื่อนามสกุลยาวมากดิฉันอ่านไม่ครบจริงๆค่ะคุณลิตเติ้ลเมคอัพใช่ไหมคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นในการแต่งหน้ามากๆเรียนเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปค่ะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข16นะคะนางสาวหวานยี่หวาสิริชาตินะคะหรือว่าน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมีแต่หวานๆทั้งนั้นเลยผู้เข้าประกวดนะคะหมายเลข16นะคะเรียนเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวัสดีค่ะน้ำหวานหวานยี่หวาสิริชาติ หมายเลข16อายุ16ปี วันนี้น้องน้ำหวานนะคะก็เดินทางมาไกล มาแมงกะไซนะคะ จากอำเภอพิชัย บิดมาในผมฟูไปหมดเลยค่ะแล้วในวันนี้นะคะน้องน้ำโอ้เจ๊ยุ้ยสวยว่านนามาเลยเนี่ย ใส่วิกเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะน้องน้ำหวานนะคะก็ขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนน้องน้ำหวานนะคะร้านเย็นเย็นแอร์เซอร์วิสนะคะบริการติดตั้งรางซ่อมแอร์ทุกชนิดขนาดทุกยี่ห้อนะคะเบอร์โทรติดต่อ 092-516-4146 นะคะร้านอยู่หน้าโรงเรียนอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ร้านแป้งเมคอัพท่าโอ้หอมจังเลยเนี่ยร้านแป้งเมคอัพท่าเสานะคะแล้วก็น้องรถเบนซ์9นิ้วนะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาลับแลบายเสียเคเจมิวครัวฟูมฟักไผ่ล้อมร้านแชมป์ฟลาเวอร์ดอกไม้สดนะคะแต่ว่าร้านแชมป์นี่ค่ะต้องติดต่อก่อนนะคะ1 เดือนนะคะพนักงาน ไปหมดนะคะและสุดท้ายนี้นะคะน้องน้ำหวานก็อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยหน้ามนคนหน้าใสใจเกินร้อยโสดอ้อยต้อยสาวน้อยน้องน้ำหวานคนนี้ด้วยนะคะ10 นิ้ว พนม แล้วกลมลงกราบขอบคุณค่ะแม่พวงมาลัยได้นะจ๊ะคุณแม่สวยมากเลยวันนี้หนูไม่ได้อะไรแน่เลย3 งานแล้ว ขอบคุณ ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องน้ำหวานด้วยนะคะเต็มแม็กเต็มหน่วยเลยทีเดียวค่ะน้ำเสียงของเธอกังวานมากให้กำลังใจเธอสักหน่อยสิคะเธอแนะนำตัวสักขนาดนี้ค่ะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข16นะคะหวานยี่หวาสิริชาติค่ะ
ไม่มีเลยล่ะจ้า พิธีกรสวยเชียร์ได้อีกจ้า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเอามงไปเลยไหมค่ะผู้เข้าประกวดท่านต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข17นะคะนางสาวธนัทสิริแก้วพิพัฒน์ไพบูลย์หรือว่าน้องเมย์ค่ะสวยหวานอีกหนึ่งหมายเลขกับชุดไทยสีชมพูนะคะเรียนเชิญแนะนำตัวได้ กับผู้เข้าประกวดหมายเลข17ค่ะ
วัดหมอนไม้ศูนย์ธรรมประจำถิ่น ศักดิ์สิทธิ์ศิลป์หลวงพ่อสำริดได้ นมัสการร่วมกันทำบุญได้ ผู้คนไหว้ขอโชคชัยได้สมปอง กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันน้องเมธนสิริแก้วพิพัฒน์ไพบูลย์อายุ 20 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องเมย์ก็ได้เดินทางมาจากเมืองที่ไม่ใกล้ไม่ไกล น้องเมย์เดินทางมาจากเมืองมรดกเลิศล้ำในสยาม รุ่งอลามสังคโรคโบราณศิลป์ พ่อขุนรามลายสือไทยสีแผ่นดิน ไม่เคยสิ้นความสุขเมืองสุโขทัยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องเมย์ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเยือนเมืองอุตรดิตถ์แดนฝัน สวรรค์บนดิน เมืองแห่งภูเขากินได้ บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลกค่ะ ยังไงนะคะ น้องเมย์ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ น้องเมย์ขอฝาก อโรคยาปรมาราภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคยาปรมาลาเพย ชายใดที่ได้เมียเป็นกระเทยคือชายที่เก่งที่สุดค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณน้องเมย์นะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข17นะคะเดินทางมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
สุโขทัย
สุโขทัยนั่นเองนะคะโอ้โหมาทุกจังหวัดเลยเพื่อจะมาร่วมบุญนะคะกับวัดหมอนไม้ของเราเป็นกำลังใจให้เธอหน่อยนะคะกับดอกไม้นะคะเพียง30 บาทนะคะเพื่อที่จะให้เธอเข้ารอบ5คนสุดท้ายอัตโนมัตินะคะชุดของเธอสวยงามขนาดนี้เป็นกำลังใจให้เธอสักหน่อยเถอะและผู้เข้าประ